มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 กันนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย W27L 32 ขนาดวัดจริง L 25 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 7 นิ้วนะฮะ Made in ตัวนี้เป็นงานประเทศตุรกีนะฮะ เป็นงานประเทศตุรกี เป็นสีบลูยีนเข้มๆ สวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะลูกค้าสงสัยท่านไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันฮะราคาแค่ 950 บาท รับรองว่าสินค้าเกินราคาแน่นอนฮะ ด้านหลังก็จะมีป้ายประเก็นครบสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกฮะ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นป้าย Red Tag สกรีนสองหน้านะฮะ ก็จะเป็นตัว E เล็กนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามานะเป็นสีบลูยีนเข้มๆสวยๆเลยนะลูกค้า ปลายขาเป็นผ้าฟอกเดิมๆนะฮะ แล้วก็เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะ จากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ สวยๆเข้มๆจากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวลูกค้าท่านไหนสนใจ ติดต่อ 0961519525 หรือ 0868892856 ซึ่งเป็นเบอร์ผมเองเบอร์แรกเป็นเบอร์แอดมินนะฮะ ขอบคุณครับ